สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สั่งกิ่งต้อยติ่งไทย เวลาที่อ้อจัดส่งให้เพื่อนๆ จะเป็นกิ่งแก่ความยาวประมาณนี้นะ ประมาณปลายนิ้วมือมาหาข้อศอกตีไปว่า ห้าสิบเซนละกันนะคะ เป็นกิ่งกิ่งแก่ประมาณนี้ นะคะ ไปใช้สำหรับปักชำ นะคะชำขึ้นนะต้อยติ่งเนี่ยปลูกนะคะ ปักชำหรือใครจะเอาไปทำอย่างอื่น อันนี้แล้วแต่เลยเพราะอ้อจัดหาตามสั่ง ส่วนใครที่สั่งรากของต้อยติ่งก็ยังสั่งกันเข้ามาได้เหมือนเดิม รากต้อยติ่งส่งสด เป็นรากประมาณตามคลิปวิดีโอนี้ ส่วนกิ่งพันธุ์ต้อยติ่ง แบบนี้สนใจโทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์เก้ากับกิ่งปักชำต้อยติ่งไทยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ